แล้วเราจะได้ลดการ จากปัจจัยภายนอก
กินปลาสด
ที่มีโอกาสที่จะผันผวนควบคุมไม่ได้ตลอดเวลา ผมอยากให้เศรษฐกิจไทย สามารถยืนบนลำแข้งของตัวเองนะครับเกื้อกูลไปในสังคมเข้มแข็งไปด้วยกัน ในโอกาสนี้ผมขอเป็นกำลังใจ
นั่นแหละเราไม่เอานะ
ต่อไป
เมี่ยงปลา
เป็น smart farmer
เมี่ยงปลาใช่ไหม
เองมอง
เรียกเมี่ยงปลาอะไรอย่างเงี้ย
ประเทศชาติสิบปียี่สิบปี เหมือนกับที่รัฐบาลนี้
อันนี้คำใหญ่มาก
ใหม่ให้กับสังคมไทยนะครับ สำหรับปัญหาภัยแล้ง
ว้าวโอ้โห สุดยอด เจ๊จุกทำเองกินเองครับวันนี้ น้ำจิ้มสุดยอดมากเลยวันนี้ ดูท่าดูนะครับ อร่อยมาก
น้อยกว่าปีห้าแปดจำนวนห้าจุดสามล้าน
วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับกินที่บ้าน
ต้องดูแลบริหารจัดการ
ครอบครัวรวม น้องสาวแล้วก็มีหลาน
การแผนยุทธศาสตร์
เล่นแต่เกมนะครับ
เป็นในเกมอะไร
เกมนู่น ตัวนี้ก็ อยู่มุมนู้นครับมุมส่วนตัวไอ้หัวเกรียนนั่นแหละ
แก่เกษตรกรรมอุตสาหกรรมและการอุปโภคบริโภค
ยุงกัดคอ
หากเราสามารถควบคุมประหยัด
โอ้ยได้คุณรหัสดูดคอ
ตามมาตรการต่างๆของรัฐที่กำหนดมา
วันนี้เต็มที่ครับยังเหลืออีกตัวหนึ่งปลาอันนี้เสร็จไปแล้วตัวหนึ่ง นี่ครับ น้องบอมใส่ไปแล้วครับหัวปลา
สะอาด
เรียบร้อย
กินได้หมด
อร่อยแซ่บน้ำจิ้มสุดยอดมากเลยวันนี้ ไปครับ
มาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งเป็นผู้ใช้น้ำกลุ่มหลักของประเทศ
นี่
จากภัยแล้งหลายอย่าง
ขนมจีน แป้งหมัก
การส่งเสริมความรู้และการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน
ถ้ายวน
การชะลอหรือ
ที่ยวนเขากินกันกินกันแบบนี้ไหม
คนละอย่างแบบนี้แหละแต่มันเป็นหมูยอไง
ใช่อ๋อต้องมีหมูยอด้วยใช่ไหม
เป็นหมูยอ
การจ้างงาน ใน แรงงานด้านชุมทานนะครับหรือการจ้างงานเร่งด่วนและการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานการเสนอโครงการ
ความโอ้โหแซ่บมากเลย เจ๊จุก วันนี้เจ๊จุกใส่เต็มที่เลยครับวันนี้
ให้ทุกส่วนราชการรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัดและส่งเสริมการ
โน่ยังเหลืออีก มิก มิก ไงลูกหืมไม่กินของเขาเหรอเนี่ย ฮะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยโอ้โหเฮ้ยหีนะโอ้ยโอ้ยขี้เกียจเนี่ยอ้วน
สร้างสุขภาพและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ข้าวที่บ้านครับวันนี้อร่อย
การสนับสนุนอื่นๆนะครับเช่นการช่วยเหลือเกษตรกร
ครับวันนี้มิตรพากิน เมี่ยงปลาครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับ วันนี้อร่อยกินข้าวกับครอบครัว น้องสาวแล้วก็หลาน
และแผนสินเชื่อ
ยายไม่กินข้าว
ชุมชนสหกรณ์เป็นต้นนะครับ
ๆยายก็นอนครับวันนี้โอ้ เนี่ยครับยาย ยายนอน กินทองหยอด โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน เอ่อช็อตต่อไปครับ ตอนนี้ เจ๊จุกชักเริ่มซีดปากละ
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก แซ่บครับ น้ำจิ้มสุดยอดมากเลย
ภาคเกษตรกรรมอีกนะครับโดยที่ประชุม
จิ้มสุดยอดมากเลย
รัฐมนตรีได้มี
ว้าบอื้อหือ
จะเอาปลาตัวที่สอง
อ่าปลาที่สองมาครับ เดี๋ยวไว้เจอช็อตหน้าครับ
ที่กระทรวง
สวัสดีครับ
เสนอ